ธาก่อน
ครับต่อเนื่องจากเวทีเมื่อกี้เลยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับคอร์รัปชันเนี่ยเป็นราคาที่พวกเราต้องจ่าย เมื่อเรายอมให้มีการทำรัฐประหารเกิดขึ้นในประเทศไทย เมื่อ 8 ปีก่อนที่จะมีการทำรัฐประหารคอร์รัปชันไทยเราอยู่ที่ 80 กว่าๆ85 มั้งถ้าผมจะไม่ผิด 8 ปีผ่านไปนะครับ ตอนที่เขาบอกว่าขอทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานตอนนี้ดัชนี ขอบคุณมากครับ ดัชนีคอร์รัปชันของประเทศไทยอยู่ที่อันดับที่ประมาณ 110 กว่า ในขณะเดียวกันครับเวียดนามเคยอยู่อันดับ 90 กว่า ตอนนี้อยู่ 70 กว่า ปี 2020 ที่ผ่านมาการลงทุนเข้าสู่เวียดนามมากกว่าของในประเทศไทยเท่าตัวหนึ่ง และทุกคนก็บอกว่ามันเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับคอร์รัปชันที่มีส่วนในการตัดสินใจว่าจะไปไหนมาที่ไหน เพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องยอมรับก่อนว่าคอร์รัปชันเป็นเรื่องของระบบ มันไม่ใช่บอกว่ามีคนดีที่มียอยักษ์กลันอยู่ข้างหลัง เข้ามาบริหารบ้านเมือง แล้วบอกว่าคอร์รัปชันจะหมดไป อันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วขอย้ำอีกครั้งหนึ่งกับเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วนะครับว่าเรื่องของ จะกลับมาไหมครับ <laughs> เรื่องของคอร์รัปชันเป็นเรื่องของระบบยังไงนะครับ สมการของคอร์รัปชันพูดกันให้ชัดๆ ก็คือการมีดุลพินิจเยอะของเจ้าหน้าที่ มีการผูกขาดข้อมูล และไม่มีการรับผิดรับชอบในกระบวนการในระบบอันนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการลดดุลพินิจของเจ้าหน้าที่นะครับ ลดกฎหมายลงนะครับ ลดเวลาในการรู้ผลในการต่อใบอนุญาต ยกเลิกใบอนุญาตที่ไม่จำเป็นซะ การผูกขาดข้อมูลที่ไม่โปร่งใสต้องเปิดข้อมูลรัฐทั้งหมดครับ ไม่ใช่บอกว่าโอเค ถ้าจะขอก็ค่อยขอมา แต่ต้องเปิดทั้งหมดอะไรที่จะปิดค่อยมาขออนุญาตสภาที่จะปิดนะครับ แล้วก็เรื่องห้ามใช้งบหลวงในการโปรโมตตัวเองนะครับ แล้วก็ปปชในที่สุด ปปช ประชาชนต้องมีจำนวนมากพอที่เป็นกฎหมายในการถอดถอนปปชได้ อันนี้ถึงจะลดการผูกขาดของข้อมูล การรับผิดรับผิดชอบครับ คนโกงนะครับวงแตกในการแฉก็คือ whistleblower นั่นเอง ถ้าเป็นภาษาอังกฤษใช้คำว่า prisoner's dilemma ทำให้คนที่ต้องการที่อยากจะแฉเนี่ยได้รับการออกเป็นพยานซะนะครับข้าราชการที่เข้ามาแฉได้รับการป้องกันไม่ใช่เหมือนอย่างที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของเรานะครับพรรคเพื่อไทยที่ออกมาแฉเรื่องเกี่ยวกับธกสนะครับแล้วก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ ถ้า 3 ส่วนนี้เกิดขึ้นได้คอร์รัปชันจะหมดไปจากประเทศไทยเมื่อท่านเลือกก้าวไกลเป็นรัฐบาลต่อไปครับขอบคุณมากครับ
ค่ะดิฉันย้ำอีกทีนะคะว่าการโต้แย้ง 30 วินาทีนะคะ คุณสุทธิชัยใจดีเกินไปนะคะ ให้1 นาทีให้ได้
30 วิมีปฏิกิริยาอะไรไหม
ค่ะ กับคุณทิมมีไหมคะ คุณจุรินทร์และคุณกรณ์
ผมคงไม่ถามหรอกครับก็จะรักษาคุณพิธาไว้ ความจริงมีเรื่องจะถามถ้าจะถามแต่ขออนุญาตไม่ถามเอาเป็นว่าทางรอดประเทศไทยทางหนึ่ง
โอเคค่ะ
นอกจากประชาธิปไตยที่จะพาประเทศรอดแล้วถ้าไม่ใช่ประชาธิปไตยเต็มใบรอดยากจะเจอแรงเสียดทานไม่มีวันจบสิ้น
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
เหมือนอย่างเป็นอยู่แต่ประชาธิปไตยเต็มใบไม่พอต้องประชาธิปไตยไม่โกงด้วย
โอเคค่
โอเค
นี่คือสิ่งที่จะเป็นทางรอดให้ประเทศครับ
ะ ค่ะ
คุณกรณ์3 นาที
ด้วยครับ
กำลังจะบอกว่าเรื่องของการแก้ปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยสำคัญที่ตัวระบบนะครับ ซึ่งระบบนี้เนี่ยมันต้องทำให้การทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยหนึ่งมันทำได้ยาก นะ สอง ทำแล้วเนี่ยมันปรากฏหลักฐานที่ทำให้จับได้ง่าย แล้วสามเนี่ยก็คือเมื่อจับแล้วเนี่ยมันต้องมีการลงโทษจริง นะครับ ด้วย3ประการนี้เนี่ยเราถึงจะมีโอกาสที่จะปราบคอร์รัปชันได้ ผมเห็นด้วยว่าเราจะพึ่งให้คนเป็นคนดีอย่างเดียวไม่ได้นะคราวนี้ แนวทางของชาติพัฒนากล้าที่จะแก้ปัญหาคอร์รัปชันใน3มิตินี้เนี่ย ก็คือ1ต้นตอที่มาที่สำคัญนะครับของการคอร์รัปชันเนี่ยก็คือตัวระบบราชการ ผมเน้นคำว่าระบบราชการนะครับ ผมจะไม่พูดถึงตัวบุคคลนะ ระบบราชการที่มีขั้นตอน ที่สลับซับซ้อนนะครับ มีการใช้วิจารณญาณด้วยกฎหมายด้วยหลักเกณฑ์ในระบบราชการเองเนี่ยต้องถูกรื้อทั้งหมด รื้อยังไงเนี่ยรื้อด้วยเทคโนโลยี พรรคชาติพัฒนากล้าเนี่ยเราเสนอเรื่องของ GovTech ก็คือการเอาระบบราชการทั้งหมดเนี่ยมาไว้ในโทรศัพท์มือถือนะการใช้ เทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยในการที่จะทำให้มันเกิดสิ่งที่เรียกว่า Digital Footprint นะครับสามารถที่จะตามได้ทุกขั้นตอนในการพิจารณาในการลงนาม และจะมีความโปร่งใสในการอนุมัติ คำขอของประชาชนหรือภาคธุรกิจกับหน่วยราชการด้วย ส่วนในกรณีที่2เนี่ยก็คือเราต้อง แก้เงื่อนปมที่ทำให้เกิดคอร์รัปชันได้ ชาติพัฒนากล้าเราใช้คำว่าเปลี่ยนส่วยเป็นภาษี นะครับ ไอ้ธุรกิจใต้ดินธุรกิจสีเทาธุรกิจที่อยู่ในที่มืด ที่มันเป็นแหล่งต้นตอที่มาของเงินสกปรกเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ทำไมไม่เอามาไว้บนที่สว่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพนัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ sex worker นะเหล่านี้เนี่ยนอกจากจะช่วยในการที่จะแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนส่วย ที่ก็คือ ตัวการคอร์รัปชันเนี่ยมาเป็นภาษีซึ่งเป็นรายได้ของรัฐในการที่จะเอาไปดูแลประชาชนแล้วก็พัฒนาประเทศได้อีกด้วยครับ
ครับโอเค
ค่ะ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
ส่วยเห็นด้วยครับก็เห็นด้วยกับคุณกรณ์แต่ว่าเรื่องนี้ผมอยากจะฝากให้คุณรังสิมันต์โรมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตั๋วช้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทุน ไทยเทาจีนเทาผมว่าพรรคก้าวไกลได้พิสูจน์มาครับในเรื่องที่เปลี่ยนส่วยเป็นภาษีขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
ค่ะ
ครับคุณจุรินทร์มีอะไรจะ
คุณจุรินทร์
ให้ความเห็นต่อสิ่งที่คุณกรณ์พูดไหม